สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับช่องของป้าตุ๊ Channel อีกเช่นเคยนะคะ มาพร้อมกับความสดใสของบอนสีอีเหนาเลยจ้า สีเขากำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆ ก้านใหญ่ ใบใหญ่ แตกหน่อแตกกอนะคะ อันนี้ฮกหลงค่ะ ฮกหลงตอนนี้ราคากำลังพุ่งเลยนะคะ ฮกหลงป้าตุ๊แตกหลอดแตกหน่อแตกกอ ก้านอวบ สีสันสวยงามนะคะ วันนี้นะคะป้าตุ๊จะพาเพื่อนๆมาทำสูตรวิธีกัดบอนสีให้สีสวยบำรุงลำต้นเขาด้วยค่ะ ไปจ้าไปดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันค่ะ วิธีทำของป้าตุ๊นะคะ ก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวห้าลิตรนะคะ น้ำซาวข้าวนี่จะเร่งการเจริญเติบโตให้บอนสีเรานะคะ ได้อย่างดีเลยค่ะ ลำต้นอวบแข็งแรง แตกหน่อแตกกอได้อย่างดีเลยค่ะ มีชูรสหรือโมโนโซเดียมกลูตาเมตของเรานะคะ นี่ก็เร่งสีได้อย่างสวยงามเลยค่ะ ระเบิดราก ได้อย่างดีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มีเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นี่ก็จะทำให้ลำต้นเขาสดชื่น แข็งแรง มีวิตามินเยอะแยะเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ นี่เลย มะขามเปียกค่ะ รสเปรี้ยวของเขานี่จะกัดบอนสีได้อย่างดีเลยนะคะ มาจ้า มาดูวิธีทำกับป้าตุ๊เลยจ้ะ อันดับแรกป้าตุ๊ก็จะเอาน้ำใส่มะขามเปียกเรานะคะ แล้วก็นวดลงไปเลยค่ะ นวดเอาน้ำเขาเลยนะคะ รสเปรี้ยวของเขานี่บอนสีเขาจะชอบมากเลยค่ะ นี่เราคั้นน้ำเขาออกมาแล้วนะคะ ป้าตุ๊ก็จะ ตักใส่น้ำซาวข้าวเราไปเลยค่ะ วันนี้นะคะ ป้าตุ๊จะใช้น้ำมะขามเปียก สามช้อนโต๊ะค่ะ หนึ่ง สามช้อนนะคะ เสร็จแล้วป้าตุ๊ก็จะใช้โมโนโซเดียมกลูตาเมตของเราหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ นี่จ้า ใส่ลงไปเลย ตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังเรานะคะ หนึ่งฝาเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนให้ชูรสละลายเลยนะคะ พอชูรสละลาย เราก็จะนำไปรดราดต้นบอนสีเราได้เลยจ้า สูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะ ไปจ้า เรานำไปรดกันเลยจ้ะ ป้าตูก็จะนำมาลด หนึ่งแก้วนะคะ ต่อหนึ่งกระถางเลยค่ะ นี่ลดลงไปเลยค่ะ กัดสีพร้อมการบำรุงเลยนะคะ รับรองค่ะ ฮกหลงสีชมพูสวยปิ้งเลยค่ะ อีเหนาจ้า เราก็ลดลงไปเลยนะคะ ลดไปเลย สีสวยมากเลยใช่ไหมคะ ใบใหญ่ลำต้นอวบมากเลยค่ะ สตรอเบอรี่สตาร์ของป้าตุ๊ค่ะ โอ้ย สีกำลังสวยเลยค่ะ สูตรนี้ค่ะ ลดลงไปเลย กำลังแตกออกเยอะเลยค่ะ ช้างเผือกใบบัวป้าตุ๊จ้าลดลงไปเลยค่ะ นี่ก็กำลังแตกเยอะเลยค่ะ กอใหญ่มากเลยนะคะ จ้าเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ ก็เป็นสูตรดีๆที่ป้าตุ๊นำมาฝากเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะของป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ค่ะ ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ